และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ วันที่ชมัยรอคอยเกือบ สี่ เดือนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเพิร์ธออสเตรเลียค่ะ วันนี้ชมัยจะพามา unbox ชุดสปาค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามชมัยก็คงจะรู้นะคะ
เพื่อน
ว่าตอนที่กลับไปเมืองไทยอะค่ะ ชมัยไปสั่งชุดสปาที่ เจ เจ Mall แล้วคือเขาไม่ส่งมาให้ค่ะ เลื่อนแล้วเลื่อนอีกชมัยก็เลยได้ร้านใหม่มาร้านนี้คือบริการดีมากค่ะ ชุดสปาที่สั่งมาชุดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ชุดสปาไม่แพงแต่ว่าค่าส่งจากเมืองไทยมาที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เอาเรื่องเหมือนกันเลยค่ะสั่งชุดมาทั้งหมด
ค่ะ
สี่ ชุดค่ะ มีสีเขียว สอง ชุด แล้วก็สีน้ำเงิน หนึ่ง ชุด แล้วก็สีเขียวอ่อนอีก หนึ่ง ชุดค่ะ พร้อมกับอ่างแช่เท้าด้วยนะคะ อ่างแช่เท้านี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าใครอยู่เมืองไทยก็สั่งได้เพราะว่าเขาส่งฟรีในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ชมัยก็จะใส่ชื่อร้านไว้ให้ใต้คลิปนะคะอยากจะบอกว่างานตรงปกมากค่ะ
ทุกคน
สวยมาก สวยเหมือนที่เห็นในที่เขาโฆษณาเลยค่ะ การตัดเย็บเอ่อเนื้อผ้าก็ดีค่ะ แล้วก็การปักนี่คือสวยมาก แต่ร้านที่ขายชุดสปาเขาไม่ได้ปักนะคะ เขาจะส่งไปให้อีกร้านหนึ่งปักให้เราค่ะ แล้วก็ให้เราออกแบบว่าจะเอาสีไหนแบบไหน เราก็สั่งเขาได้ แล้วก็ค่าปักก็อาจจะแพงกว่าที่เราไปปักที่ในห้าง เจ เจ Mall นิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณภาพดีมากๆเลยค่ะ ดีกว่าด้วยค่ะ ตัวกางเกงมีซิปมาด้วยนะคะ ก็รูดง่ายใช้งานง่ายพอสมควรค่ะนี่ชมัยจะมาแกะสีน้ำเงินแล้วค่ะ คือดูไปก็ยิ้มไป คือสวยทุกตัว สวยทุกชุดเลยค่ะร้านนี้ ชุดทั้งหมดที่สั่งมานี้เป็นไซส์ L หมดเลยนะคะ เพราะว่าตัวชมัยอยู่ระหว่างไซส์ M กับไซส์ L ค่ะ คือเราตัวเตี้ยแต่อ้วน แล้วก็ถ้าสั่งไซส์ M มากลัวใส่ไม่ได้ แล้วมันจะมีปัญหาก็เลยเอาใหญ่ไว้กว่านิดนึง มันก็จะโคร่งๆหน่อยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปชมัยมีลองให้ดูด้วยนะคะ ที่ชมัยสั่งกางเกงมาเป็นแบบชุดลายๆแบบนี้ เพราะว่าด้วยด้วยความที่ร้านของชมัยเป็นร้านสีขาวเพลนๆไม่ค่อยมีอะไรเยอะ ก็เลยแบบว่าหาชุดแบบเก๋ๆมาตัดกับร้านหน่อยนิดนึง ร้านจะได้ดูมีอะไรนะคะ ที่ความคิดของชมัยที่สั่งชุดแบบนี้มา จะพาไปดูสีโปรดค่ะ ก็คือสีเขียวค่ะ สีเขียวนี่คือสวยมาก แล้วตัดกับปักชื่อสีเหลืองนี่คือเป็นอะไรที่แบบตัดกันแล้วลงตัวสวยมากๆค่ะ ของจริงก็สวยค่ะ สีนี้สวยมากๆที่จริงชมัยเอ่อชอบธีมสีเขียว อยากได้ชุดที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่ร้านมีสีเขียวไม่ค่อยเยอะค่ะ ปกติเขามีสีเขียวอีกแบบอื่น แต่ว่าต้องสั่งจำนวนที่เยอะ แล้วก็ต้องสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวชมัยสั่งไม่เยอะก็เลยได้สีเขียวมาแค่ในรูปแบบนี้ค่ะ แต่ชมัยมีติอยู่นิดนึงค่ะ ก็คือตรงกระดุม เอ่อคิดว่ามันน่าจะหลุดง่ายค่ะ ต้อง ต้องเย็บเพิ่มหรือไม่ก็เวลาซักชมัยต้องระวังต้องใส่ เวลาคือใส่เข้าเครื่องปั่นต้องระวังแล้วก็ไม่ปั่นแห้งต้องเอามาผึ่งลมให้แห้ง ถ้าใครสนใจนี่นะคะ
เอา
ชื่อร้านเขาชื่อ Adamas หรือเปล่าคะนะไม่แน่ใจนะ ลองไป search ดูใน Google ก็ได้ค่ะ เออใน Facebook นะ นี่ค่ะใส่แล้วเป็นไงบ้างนางแบบก็จะตันๆหน่อยนะ ตอนนี้กำลังลดหุ่นอยู่ นี่ค่ะ เป็นไงหมุนไปหนึ่งกลุ่มนี่ค่ะ ใส่ค่อนข้างสบายเลยค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายชมัยจะเอาไปซักแล้วก็มารีดให้เรียบร้อยจะได้ใส่พรุ่งนี้เลยค่ะ ตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็นี่อีกสีนี้สีนี้ก็สวยค่ะ มีเป็นผ้าไหมเหมือนผ้าไหมคาดเอวด้วยนะคะ แล้วก็มัดเป็นโบสวยๆ นี่ค่ะ สวยสวยอยู่นะคะ เนื้อผ้าก็ค่อนข้างดีการตัดเย็บดีมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ตรงคอแอบลึกนิดนึง เดี๋ยวต้องหาเข็มกลัดมาติดเวลานวดค่ะ เดี๋ยวลูกค้าเห็นไปแล้วค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ